สวัสดีครับหมอเล่จาก Dioclinic นะครับวันนี้เราจะมาสาธิตนะครับการร้อยไหม Fox Eye นะครับเพื่อดึงหางตาขึ้นเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาหางตาตกนะครับอยากให้ตาเปิดกว้างมากขึ้นนะครับวันนี้เราจะ demon นะครับหรือสาธิตโดยการใช้ไหมโครงตาข่ายนะครับอ่ะเรามาดูใกล้ๆกันครับในเคสนี้นะครับ สังเกตว่าในเคสนี้จะมีปัญหาเรื่องของตาตรงนี้นะครับค่อนข้างจะคนไข้กังวลเรื่องตาตัวนี้ตก นั้นเราดูในแนวเวกเตอร์ของตัวผิวที่มันจะขึ้นมาทางหางตาได้นะครับนะเราจะดึงนะครับโดยการใช้ไหมตัว Tesslift นะครับดึงขึ้นในแนวนี้ นั้นตาก็จะเปิดขึ้นประมาณอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นตาทำให้ตาเปิดกว้างขึ้นชั้นตาดูชัดขึ้นแล้วก็ไม่หลอกจนเกินไปในแนวอย่างนี้นะครับนะ ก็จะเป็นโครงสร้างที่จะทำให้ตาเปิดกว้างขึ้นและสวยงามครับนะครับโดยวันนี้นะครับเราจะใช้ไหมชื่อว่าไหมโครงตาข่ายนะครับซึ่งผมให้คนไข้ดูแล้วในส่วนหนึ่งนะครับหรือชื่อว่าตัว Tesslift Soft นะครับ ก่อนร้อยไหมก็ต้องมีการตรวจสอบมาเช็คนิดหนึ่งนะครับซึ่งตัว Tesslift Soft เองก็ไหมที่ผ่านอย.นะครับสามารถสแกนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถสแกนตรงนี้เลยเราดูวันหมดอายุของตัวไหมด้วยก็คือหมดอายุปีหน้าเลยนะครับนะเราก็ดูว่าตัวไหมนี้เป็นอย่างไรแล้วก็มีคุณภาพดีแค่ไหนนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนร้อยนะครับว่าทำแล้วดึงขึ้นได้แค่ไหนแล้วก็ตอนหลังทำเสร็จ before after เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรครับ ขั้นตอนในการเตรียมการทำตัว Tesslift หรือไหมโครงตาข่ายนะครับเนื่องจากว่าไหมมีความยาวเราต้องมีการ reinsert หรือใส่ซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยดังนั้นขบวนการนี้ต้องเป็นขบวนการ sterile ดังนั้นจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราเตรียมเซตเหมือนเซตผ่าตัดเลยเพราะเซตตัวนี้นะครับจะเป็นการป้องกันการติดเชื้อทำให้เกิดความสะอาดใน field ที่เราต้องการจะทำนะครับเป็นการป้องกันการติดเชื้อที่ดีมากอย่างหนึ่งแนะนำว่าที่ทำเนี่ยนะครับมันจะลดการติดเชื้อได้เยอะมากนะครับนี่คือไหมโครงตาข่ายที่เราใช้กันความยาวจะประมาณนี้ดังนั้นหนึ่งเส้นมันจะมีความยาวอยู่ประมาณนี้นะครับ เราใส่เข้าไปแล้วไม่มีการ reinsert หรือใส่ซ้อนเข้าไปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูแนวดึงของตัวไหมโครงตาข่ายกันนะครับว่ามันดึงได้ดีแค่ไหนกันครับ ดึงไปรู้สึกมากไปบอกผมนะ ผมเริ่มใส่ไหมเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับนะครับพอเราใส่ไหมเข้าไปเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราจะมีการเริ่มดึงไหมนะครับให้ไหมมันเกิดแรงดึงเพิ่มมากขึ้นแล้วไป fix ล็อกดูเราดูตาตรงนี้นะครับ จะเห็นแสงเนาะอ่าลองโฟกัสดูให้นิดนิดนึงนะครับ ไหนนี่คือแนวคิ้วที่เดิมที่มีอยู่นะครับอันนี้เราจะล็อกไหมนะครับแล้วเราก็จะดันขึ้น ปึ๊บ ไหมก็จะล็อกนี่เป็นแนวคิ้วใหม่ที่จะได้เห็นไหมครับ เห็นไหมแนวคิ้วใหม่ก็จะได้เห็นไหม คิ้วจะเปิดกว้างเพิ่มมากขึ้นข้างนี้ก็เช่นเดียวกันดูตำแหน่งนี้นะสมมติเราเราดึงนะครับนะปึ๊บ เห็นไหมฮะมันก็จะเกิดการล็อกขึ้น นี่คือแนวคิ้วใหม่ที่ได้ก็จะมีแรงที่เปิดกว้างเพิ่มมากขึ้น ทีนี้ทำไมเขาถึงใช้ชื่อว่าไหมโครงตาข่ายเดี๋ยวเรามาดูกัน ลองให้ซูมเข้ามากันสักนิดหนึ่ง เห็นไหมฮะซูมมาเห็นไหมฮะ เห็นไหมเออเราเห็นเส้นใยม่วงๆเล็กๆเห็นไหมที่อยู่รอบๆไหมเห็นไหมครับนี่โครงตาข่ายที่มีอยู่ของตัวไหมตัวนี้นะครับทำให้เกิดแรงดึงที่ดีนะครับไหมอยู่ได้นานขึ้นนะครับแล้วเกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ดีกว่าโครงไหมตัวนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งครั้งที่ทำแค่นี้ครับก็ได้เสร็จละจากนั้นผมจะใส่ไหมเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการผูกและการล็อกไหมนะครับ โอเคครับสำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับใช้เวลาจริงประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีถ้าเรามาสังเกตใกล้ๆนะครับเราจะเห็นว่ารูเปิดของตัวการร้อยไหมนะครับคือรูเข็มเล็กนิดเดียวเองไม่ได้ใหญ่มากนะครับนั้นแรงดึงของมันคือได้ขนาดนี้นะเห็นไหมฮะผมดึงนี่แทบจะไม่ไปละเห็นไหม แสดงว่าตอนนี้แรงดึงของไหมดึงมากตึงมากให้คิ้วมันยกขึ้นละผมจะเน้นเปิดขึ้นแค่ประมาณหนึ่งมิลถึงสองมิลนะครับเพราะถ้าเปิดมากกว่านั้นแล้วปัญหาที่ตามมาคือว่าอันดับแรกเลยคนไข้จะมีความทรมานเวลาหลับตาขยับตาจะลำบากนิดนึงสองคือมันมีปัญหาตอนนอนครับทำให้ตามันหลับไม่สนิทดังนั้นการร้อยไหมยกคิ้วต้องยกพอประมาณนะครับนะและใช้ไหมที่มีคุณภาพด้วยนะครับดังนั้นร้อยไหมยกคิ้วอยากให้ผลดีใช้ไหมที่มีคุณภาพเทคนิคที่ถูกต้องแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีครับสำหรับร้อยเคสนี้นะครับเราใช้ไหมโครงตาข่ายครับซึ่งสามารถร้อยไหมยกคิ้วได้ดีแล้วก็อยู่ได้นาน สิบสองถึงสิบแปด เดือนครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อที่ dioclinic นะครับ
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see.